อดีตคู่รักกลับมาเจอกันค่ะ ล่าสุดนี้เขากลับมาเจอกันเป็นอย่างไรกับโมเมนต์นี้มาตามกันค่ะสำหรับแม่นิวหรรษาเราได้เห็นแม่นิวในหลากหลายบทบาทนะคะ ทั้งนักร้องนักแสดงบทบาทยูทูบเบอร์ก็มีได้เห็นกันอย่างมากมายค่ะ กับล่าสุดนี้ดีเจเพชรจ้าอย่างที่ทราบดีว่าทั้งคู่ตัดสินใจลดสถานะทำหน้าที่เพียงแค่พ่อแม่ให้กับลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้น ล่าสุดนี้ในช่อง YouTube แม่นิวได้ทำรายการใหม่ชื่อว่าห้องเชือดค่ะ ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนคนแรกที่ชวนมาก็คือดีเจเพชรจ้านั่นเองเป็นแขกรับเชิญคนแรกรายการ ตอนนี้ก็ออกมาให้ได้เห็นกันเป็นการชมตัวอย่างรายการเพียงแค่สั้นๆ 1 นาทีเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่าแต่ละคำถามนั้นโดนใจแฟนๆ แม่นิวได้ถามอดีตสามีนะคะว่ามีจะไปจีบใครบ้างไหมหลังจากนั้นทางด้านอุ้มลักขณาก็ได้ถามว่าหากย้อนเวลากลับไปได้จะพูดอะไรถึงกันและกัน ดีเจเพชรจ้าก็ตอบไปว่าชอบทุกตรงที่เป็นเขาชอบทุกตรงเลยนะจ๊ะ แต่สุดท้ายก็มีซีนที่แม่นิวเองเสียน้ำตา ถ้าหากอยากรู้ว่าแม่นิวเสียน้ำตาเรื่องนี้เพราะอะไรเนี่ยรอติดตามผ่านทางช่อง YouTube กันได้เลยค่ะ